สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพ่อบ้านยุคใหม่นะครับ คลิปนี้นะครับผมก็จะพาทุกคนนะครับมา DIY นะครับเครื่องมือปลูกข้าวนะครับทำเองแบบง่ายๆนะครับ ใช้อุปกรณ์แบบบ้านๆนะครับ ซึ่งมีพี่ FC ท่านหนึ่งนะครับ ทักเข้ามานะครับว่าให้ผม DIY เครื่องมือปลูกข้าวให้รับชมหน่อยนะครับ ผมก็คิดค้นอยู่นานนะครับว่าจะทำยังไงนะครับ ตอนนี้ก็คิดค้นได้ออกมาแบบเครื่องมือปลูกข้าวนะครับ จากท่อ PVC นะครับ แล้วก็เป็นขวดน้ำพลาสติกนะครับ ซึ่งทำแบบง่ายๆนะครับ ใครๆก็สามารถทำได้นะครับผม อุปกรณ์นะครับก็จะเป็น ท่อ PVC นะครับ4หุ่นนะครับ1เส้นนะครับ ก็ยาวประมาณ80เซนนะครับ แล้วก็มี มือจับนะครับ ด้ามจับนะครับ เป็นข้อต่อนะครับ3ทางนะครับ ซึ่งเราจะจับนะครับ แล้วก็ใช้งานสะดวกนะครับ แล้วก็เป็นขวดน้ำพลาสติกนะครับ ซึ่งเป็นขวดน้ำอะไรก็ได้นะครับ ที่ ท่อ PVC ของเรานะครับ สามารถยัดเข้าไปได้นะครับ แบบแน่นนะครับ แล้วก็ ตัด ตูดขวดนะครับ เพื่อที่จะใส่เมล็ดข้าวลงไปตรงนี้นะครับ ส่วน ท่อ PVC นะครับ ผมจะตัดนะครับ บากนะครับ แบบนี้นะครับ เป็นปากฉลามนะครับ นี่นะครับ เห็นไหมท่านผู้ชมสังเกตดูนะครับ บากแบบนี้นะครับ พอเราบากแบบนี้เรียบร้อยนะครับ ก็ให้นำท่อ PVC นะครับ สวม เข้าไปในขวดนะครับ แบบนี้นะครับ แล้วให้ร่องนะครับ ด้านในนะครับ อยู่แบบนี้นะครับ เพื่อให้เมล็ดข้าวนะครับ สามารถหลุดเข้ามาในนี้ได้นะครับ ตอนเราเขย่านะครับ หรือว่ากระแทกลงไปกับตัวพื้นนะครับ ส่วนปากฉลามตัวนี้นะครับ จะทำหน้าที่แทงเข้าไปในดินนะครับ แล้วให้เมล็ดข้าวนะครับ ลงไปนะครับ โดยที่เรา ไม่ต้องกบก็ได้นะครับ ซึ่งตัวนี้พอเราแทงลงไปในดินนะครับ เมล็ดข้าวก็จะหล่นลงตามเข้าไปนะครับ ตัวนี้นะครับเราสามารถปรับได้นะครับถ้าต้องการให้เมล็ดข้าวนะครับ ลงไปเยอะนะครับ เราก็ ดึงขึ้นมานะครับ ถ้าเราอยากให้เมล็ดข้าวลงไปนะครับ เราก็ปรับตามต้องการนะครับ ว่าต้องการเมล็ดข้าวลงไปจุดละกี่เม็ดนะครับผม พอเราสวมลงไปตามที่เรา ต้องการนะครับเราก็ หานำ อะไรนะครับ มารัดนะครับ ก็รัดไปเลยเพื่อไม่ให้เขาขยับนะครับ นี่นะครับก็รัดไว้แบบนี้นะครับเวลาเรากระแทกขวดนะครับ มันจะไม่ไหลลงมานะครับก็จะได้อยู่ตำแหน่งนี้ตลอดนะครับ เดี๋ยวผมจะมาทดลองให้ดูนะครับ ซึ่งผมไม่มีข้าวเปลือกนะครับผมก็ใช้เมล็ดข้าวธรรมดานะครับแบบนี้นะครับใส่ลงไป ก็จะอยู่ในลักษณะนี้นะครับ ผมก็ไม่ใช่ชาวนานะครับที่บ้านไม่มีนาหรอกนะครับแต่ก็ อยากจะ DIY นะครับ อุปกรณ์ ช่วย อำนวยความสะดวกนะครับให้กับ ชาวไร่ชาวนานะครับถ้าเกิดว่าใครได้มาดูนะครับสามารถเอาไปทำตามได้นะครับผม ทำจากท่อ PVC นะครับ มาครับเดี๋ยวมาทดลองนะครับว่า ผม หยอดลงไปเนี่ยจะตกลงมากี่เม็ดนะครับมาดูกันครับ นี่นะครับผมจะทดลองนะครับตอกลงมากับพื้นนะครับดูที่ว่าจะตกกี่เม็ดนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับก็ตกลงมา1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 เม็ดนะครับผม เรา ตอกทีนึงนะครับก็จะตกประมาณ10 ถึง 12 เม็ดนะครับก็อยู่ที่เราปรับนะครับ ตรงร่องนะครับที่ผมบอกนะครับจะให้มากให้น้อยนะครับสามารถปรับได้นะครับ นี่นะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูตรง ร่องดินนะครับเวลาเรา ตอกตัวนี้ลงไปนะครับ ตัวนี้นะครับก็จะ ยุบลงไปตรงหน้าดินนะครับแล้วเมล็ดข้าวนะครับจะตกลงไปในร่องนี้นะครับ นี่นะครับ ก็จะลงไปนะครับโดยที่เราไม่ต้องกลบดินด้วยนะครับ นี่นะครับลงไปโดยที่เราไม่ต้องกลบหน้าดินนะครับ ก็เป็นยังไงบ้างนะครับที่ ปลูกข้าวนะครับด้วยท่อ PVC นะครับของช่องพ่อบ้านยุคใหม่นะครับ ถ้าเกิดว่าใครชอบนะครับก็ทดลองเอาไปทำตามดูนะครับไม่เมื่อยหลังด้วยนะครับเราก็เดิน สับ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 ไปนะครับแบบ ง่ายๆนะครับ ก็คลิปหน้านะครับถ้า ผมมีเวลานะครับผมจะคิดค้นนะครับไอ้เครื่องที่ คล้ายๆนะครับที่ตัวเขาขายแบบใน Lazada นะครับผมเข้าไปดูมานะครับก็เป็นที่ปลูกข้าวนะครับแบบ เข็นนะครับ ก็ใช้เข็นแถวเดียวเหมือนกันนะครับเดี๋ยวผมจะทดลองนะครับคิดค้นดูนะครับว่า จะทำ เลียนแบบเขาได้หรือเปล่านะครับด้วยอุปกรณ์ง่ายๆนะครับบ้านๆของเรานะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้ก็มีเท่านี้นะครับถ้าใครชอบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เพื่อนๆได้รับชมด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับเผื่อที่ผมนะครับจะทำ เครื่อง ปลูกข้าวนะครับแบบ สะดวกสบายนะครับกับท่านผู้ชมนะครับ คลิปนี้นะครับผมคิดว่า อาจจะมีประโยชน์นะครับไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับ ชาว ไร่ชาวนานะครับสามารถนำไปต่อยอดได้นะครับผม นี่ ก็สำหรับคลิปนี้ก็มีเท่านี้นะครับลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับสวัสดีครับไปเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ